เมื่อสีเขาสองอย่าง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับแพรอีกแล้วนะคะ ในช่องของ P.แพร ชาแนล นะคะ ค่ะ มื้อนี้แพรก็จะพามาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินคือเก่าค่ะ มื้อนี้ก็จะพามาเฮ็ดนะคะ นี่เลยค่ะ มันเผานะคะ ซึ่งมื้อนี้มันที่แพรได้มาก็เป็นมันหวานญี่ปุ่นนะคะ แพรไปซื้อมาจากโลตัสนะคะ จำนวนทั้งหมดสี่หน่วยค่ะ กันราวๆอยู่ประมาณห้าสิบกว่าบาทนะคะ หาห้าสิบห้าบาทนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้แพรก็จะเผาสองแบบนะคะ แพรจะเผาแบบที่ใส่ฟอยล์อาหารแล้วก็แบบเผาแบบธรรมดานะคะ เดี๋ยวว่าเบิ่งอันใดจะน่ากินกว่ากันค่ะ เดี๋ยวแพรก่อไฟแป๊บนึงนะคะ แบบห่อฟอยล์สองนะคะ แล้วก็แบบบ่ห่อสองหน่วย มาค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือที่ห่อใส่ฟอยล์นะคะ ที่ย่างใส่ฟอยล์ สีเปลือกเขาจะสวยมากเลยนะ แต่ถามว่าความหอมกับบ่หอมปานใดนะคะ นี่ค่ะ บ่ไหม้บ่หยังเลย ผิวเขาจะสวย แต่ที่เผาไฟนะคะ นี่ ที่เขาย่างใส่ไฟนี่ บ่ต้องถามหาค่ะ แต่ว่ากลิ่นเขาจะหอมหอมมากค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งสองรสชาติอันใดแซ่บกว่ากัน โอ้ย อันนี้ร้อนอยู่เนาะค่ะเนี่ย เดี๋ยวแพรจะปี้ให้เบิ่ง ที่โอ้ นี่ค่ะ หอม หอมมาก อืม หวาน หวานแล้วก็หอม หอมมาก หวานมาก หอมแห้งค่ะ หวาน ดูสีเขาก็รู้ค่ะ ฉ่ำมาก อืม แซ่บ หวานดี ส่วนที่ใส่ฟอยล์ เนื้อเขาจะออกเป็นประมาณนี้ สุกบ่เนี่ย สุกอยู่ค่ะ อันที่ใส่ฟอยล์นะคะ พูดถึงว่า ความหอมเขาก็บ่หอมปานใดค่ะ แต่เหมือนคล้ายๆกับลักษณะเหมือนคล้ายๆกับมันต้มอะ ความรู้สึกนั้นเลยอะ แต่เขาจะมีความมันมากกว่า มันแต่บ่หวานปานใด ลักษณะเขาเหมือนคล้ายๆกับมันต้มค่ะ แต่อันนี้สิออกหวาน หวานแล้วก็ฉ่ำมาก อืม แซ่บค่ะ เห็นบ่ เบิ่งสีเขาสองอย่าง อันนี้ที่ใส่ฟอยล์ก็คือเหมือนคล้ายๆลักษณะมันต้ม เขาจะมีความมัน แต่เขาจะบ่หวานคักค่ะ แล้วเปลือกเขาก็สิบ่มีการไหม้นะคะ แต่สำหรับอันนี้ก็คือเปลือกเขาไหม้ แต่ว่าความหวาน หวานกว่าค่ะ แล้วก็จะหอม หอมมันเผานะคะ อันนี้อร่อยกว่า เนื้อมันสิซื่อกัน อันนี้มันสิออกเป็นแบบน้ำมันมากกว่า เนื้อก็สิบ่ซุยปานใดค่ะ <laughs> มาเลยก่อนมากินกัน <laughs> แซ่บค่ะ อืม ขอกินแบบ แบบเผาดีกว่า แบบที่บ่ได้ใส่ฟอยล์ แซ่บกว่าค่ะ หอมมาก เป็นมากกว่า ลองคิดสภาพว่ามันจะหวานปานใดเนี่ย ฉ่ำแรง อืม หวาน หวานหอม อร่อย ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ